สวัสดีครับ รายการ iNewch วันนี้เราจะมารีวิวแขนจับจอเดี่ยวครับ ที่ผมเปิดดูในแอป Shopee ได้มาในราคา 926 บาท คุ้มเกินเงินที่จ่าย ฟังก์ชันจัดเต็มรอบทิศทางแบบนี้ คลิปนี้เราอยู่กับ Human Motion ครับ มีชื่อรุ่นว่า T61G สำหรับ 1 หน้าจอ ขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 17 นิ้วไปจนถึง 32 นิ้วกันเลยทีเดียว รองรับหน้าจอน้ำหนักสูงสุด 9 กิโลกรัม โอ้โห ตัวเรื่องในการติดตั้งมี 2 วิธีการด้วยกันนะครับ อย่างที่ผมสาธิตให้คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย จะเลือกใช้วิธีหนีบกับขอบโต๊ะ เพราะมันง่ายรวดเร็วไม่ต้องใช้เครื่องมือช่างเลยนะครับ และสามารถจะย้ายไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ได้ตลอดเวลา เขามีแผ่นรองนุ่มๆเนี่ยติดตั้งเอาไว้บริเวณฝาประกบทั้งด้านบนและด้านล่าง ไม่ทำให้หน้าไม้ของเราหรือตัว topper เนี่ยเป็นรอยจากการถูกหนีบในระยะเวลายาวๆ ขอบโต๊ะที่มีความหนาเริ่มต้นตั้งแต่ 10 ไปจนถึง 75 มิลลิเมตรซึ่งก็เป็นสเปคทั่วๆไปนะครับ นี่คือโต๊ะที่หาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยครับ ในรุ่นที่เราพูดถึงอยู่นั้นสามารถติดตั้งได้แน่นอนนะครับ และวิธีการติดตั้งรูปแบบที่2เนี่ยมั่นคงแข็งแรงก็จริงครับ แต่ต้องให้ช่างเนี่ยมาช่วยเราทำเพราะว่าจะต้องใช้สว่านครับในการเจาะรูหน้าไม้ เวลาเราจะย้ายโต๊ะทำงานไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้มันจะมีรูทิ้งคาเอาไว้อยู่อย่างนั้นครับ รองรับความหนาของหน้าไม้อยู่ที่ 10-45 มิลลิเมตรซึ่งก็นับได้ว่าหน้าไม้นั้นถูกกำหนดไว้ให้แคบกว่านั่นเอง สิ่งที่ขอชื่นชมเลยนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องออกมาเนี่ยวัสดุแทบจะทุกชิ้นเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความคงทนแข็งแรงคุณต้องชอบแน่ๆ เพราะมันใช้งานได้แบบยาวนาน แต่ส่วนที่เป็นพลาสติกหรือวัสดุอื่นๆเนี่ยก็ยังคงมีนะครับ ยกตัวอย่างเป็นบริเวณขอบด้านข้างของแขนจับจอตรงเนี้ย เป็นพลาสติกนะครับ ประดับความสวยงามละหนึ่ง และที่สำคัญคือส่วนตรงนี้เขาเชื่อมต่อกับวิธีในการเก็บสายไฟ ให้มันรู้สึกว่าไม่รกรุงรัง เรียบระนาบไปกับแขนจับจอเนี่ย และพลิกมาดูอีกด้านหนึ่ง เราเห็นว่าฝั่งนี้ก็จะมีพลาสติกครับ ที่เราสามารถสไลด์ออกแบบนี้ได้ เอาสาย HDMI หรือสาย power ของจอเนี่ยมันลอดตรงช่องบริเวณตรงนี้ แล้วก็เอาประกับอันนี้ใส่กลับเข้าไปในตำแหน่งเดิม เราก็จะได้เป็นวิธีการเก็บสายไฟแบบเรียบเนียนมากๆ เวลาเราหมุนจอไปซ้ายขวา หรือแม้แต่กดจอลงหรือว่าเงยหน้าจอขึ้นเนี่ยสายไฟมันจะไม่รั้งกับบริเวณปลั๊กไฟนะครับและอีกหนึ่งส่วนสำคัญมากๆเลยครับอันนี้คุณต้องรู้ไว้ก่อนนะว่าบริเวณที่เป็นจุดหมุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหมุนจอซ้ายขวาหรือหมุนเป็นแนวตั้งเนี่ยบริเวณยึดล็อกจะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกครับตอนที่เราจะบิดซ้ายบิดขวาหรือเงยหน้าจอก้มหน้าจอเนี่ยระวังดีๆนะครับอย่าไปหมุนแรงๆเพราะว่ามันเป็นพลาสติกไงแต่เป็นพลาสติก ABS แต่นั่นก็จะยังต้องเป็นจุดที่ระวังอยู่ดีนะครับสมมุติว่าผมซื้อแขนจับจอหน้าตาแบบเนี้ยทั้งๆที่เรามีหน้าจอหลักอยู่แล้ววางเอาไว้ด้านล่างแล้วไอ้แขนจับจออันเนี้ยสามารถไปอยู่บริเวณด้านบนคือยืดให้มันสูงที่สุดเพื่อวางหน้าจอต่อกันได้ไหม คำตอบก็คือไม่สามารถยืดเป็นแนวตรงได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าตีเว้าโค้งมา แล้วก็เลี้ยวหักมาบริเวณตรงกลาง ตรงบริเวณที่เขาเลี้ยวหลบเนี่ยไม่สามารถวางหน้าจอขนาด 27-29 นิ้วได้เลย เนี่ยเป็นแขนจับจอที่เขาให้มาเพื่อใช้งานกับ 1 หน้าจอจริงๆ ยืดได้ด้านบนสูงสุด 475 มิลลิเมตร สิ่งนี้เรียกว่า VESA Mount ครับ เขารองรับขนาดติดตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ 75 คูณ 75 แล้วก็สามารถใส่เข้ากับจอที่เป็น VESA Mount 100 คูณ 100 ได้ด้วย ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของหน้าจอคอมพิวเตอร์มากๆนะครับสำหรับไซส์ที่นอกเหนือจากนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสมาร์ททีวีและซึ่งสำหรับใครที่อยากจะเอาหน้าจอมาติดตั้งร่วมกับแขนจับจออันนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเพราะว่าในชุดในเซตเนี่ยเขาจะมีเป็นสกรูแล้วก็แหวนรองแล้วก็ตัวที่ทำให้น็อตของเรามันกระชับมากขึ้นเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็จะแนบชิดไปกับ VESA Mount มากขึ้นเราสามารถขันสกรูน็อตและก็พร้อมใช้งานได้เลยในกล่องเนี่ยก็มีมาให้ทั้ง6เหลี่ยมแล้วก็ไขควงปากเหลี่ยมและปากแบนให้มาอย่างครบถ้วนแทบไม่ต้องไปเดินหาอุปกรณ์ช่างในบ้านเลยนะครับเอาละครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วความยากอยู่ในระดับประมาณสัก 7-8 แล้วกันมันใช้เวลานานตรงที่ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับในด้านของความยวบยาบของสปริงนิดนึงความตึงของสปริงตรงนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับน้ำหนักจอตอนนี้เราอยู่กับหน้าจอของเสี่ยวมี่นะครับซึ่งมันทั้งบางและมันก็ทั้งเบาพอน้ำหนักจอมันเบาเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรไปกดตัวสปริงให้มันเด้งลงมานะครับทำให้เราอาจจะต้องใช้ไอ้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยหมุนไปที่ตัวปรับสปริงบริเวณด้านหลังซึ่งเขาจะมี2ตำแหน่งด้วยกันบริเวณตรงกลางของขาจับจอแล้วก็บริเวณตรงข้อจุดหมุนของแขนจับจอนะครับอย่างหน้าจอที่เราเอามาสาธิตเนี่ยเราหมุนให้ตัวสกรูเนี่ยมันแน่นแบบแน่นมากๆจะทำให้ตัวแขนจับจอเนี่ยสามารถรั้งตำแหน่งไว้อย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับตัวสปริงให้มันเด้งหรืออ่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอติดตั้งหน้าจอเสร็จมันจะเด้งอยู่กลางอากาศแบบนี้ตลอดเวลาและกดไม่ลงพอเวลาเรากดลงมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูตำแหน่งจอมันอยู่ประมาณตรงนี้เรากดลงมาแล้วปล่อยมือได้เลยไม่ได้แอบจับไม่ได้แอบเอาอะไรไปรัดเอาไว้นะครับแต่ที่เมื่อไหร่เราดันกลับขึ้นไปนิดเดียวเท่านั้นมันจะเด้งกลับไปเลยเห็นไหม อย่างในรุ่นนี้การันตีเลยครับว่าแขนจับจอของเขาเนี่ยรองรับกับจอที่มีน้ำหนักได้ดีเลยอย่างรุ่นที่เอามาใช้เนี่ยน่าจะประมาณ 6-7 โลเท่านั้นเองเราสามารถปรับอะไรมันได้บ้างเริ่มต้นตั้งแต่ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถก้มเงยได้ครับก้มได้เต็มที่เนี่ยตามสเปคอยู่ที่ -80 องศาก็คือก้มไปให้มันแบบ อย่างเงี้ย ก้มมันไปอย่างเงี้ยเลยอะ ถ้าถามว่าก้มในระดับนี้เอาไปใช้งานกับอะไร ผมว่าน่าจะเป็นนอนดูแล้วแหละ แทบจะระนาบไปกับโต๊ะแล้วนะ จากกล้องเนี่ยมันเห็นได้ชัดนะครับว่ามันก้มในระดับเท่านี้ได้ นอนดูนอนเล่นเกมได้ อันนี้แล้วแต่เลย แต่ปกติแล้วเราก็คงจะซื้อแขนจับจอเป็นลักษณะ มันจะต้องเงยขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวผมเงยให้ดู นี่ครับ เงยได้สูงที่สุดก็คือแทบจะระนาบเดียวกับโต๊ะเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เยอะที่สุดนะ นี่ เงยจนเห็นไอ้พอร์ตด้านล่างอ่ะที่เป็นรูขาตั้ง ใช้งานจะก้มจะเงยได้สุดทุกทางจริงๆ แต่มันไม่ใช่แค่นี้สิ บางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากจะเอาไปก้มเงยขนาดนั้น อยากจะทำให้หน้าจอที่ปกติเราดูเป็นแนวนอนเนี่ยสามารถทำเป็นแนวตั้งได้ไหม แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแบบนี้เลย พอหมุนเป็นแนวตั้งปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะดูตลาดหุ้นได้ หรือไม่ก็ใช้ในการตัดต่อคลิปแนวตั้งอย่าง YouTube Short หรือว่า TikTok อะไรก็ตามแต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขาตั้งไปไปมาๆเพราะเราสามารถใช้ขาตั้งเดียวทำได้ทุกอย่าง แล้วก็บิดกลับมาเป็นหน้าจอแนวนอนได้ ในไม่กี่วินาทีเดียวเลย ซึ่งก็ถือได้ว่าประหยัดเวลามากๆนะครับนี่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับว่าไอตัวแขนจับหน้าจอเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง การรับประกันเนี่ยจากศูนย์ในประเทศไทย 3 ปีเต็มนะครับ แล้วก็มีหลากหลายช่องทางในการสั่งซื้อ แต่ถ้าจะให้คุ้มที่สุดในเวลานี้นะครับ ไปได้เลยที่ TikTok Shop ส่วนในด้านของโค้ดส่วนลดนะครับ ผมจะเขียนไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพราะฉะนั้นเลื่อนลงไปดูด้านล่างก่อน แล้วก็ Copy โค้ดส่วนลดเอาไปใส่ใน TikTok นะครับ หรือใครไม่ถนัดซื้อใน TikTok ไม่เป็นไรครับ ซื้อใน Shopee ก็ได้ เพราะว่าในตะกร้าซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็จะใส่ร้านค้าที่ผมไปซื้อมาในราคา 926 บาทสำหรับใครที่มองว่าเอ้ยแขนจับจออันเนี้ยถูกใจแล้ว แต่อยากรู้ว่ารุ่นอื่นๆน่ะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรมากกว่านี้ไหม อยากได้แขนจับจอฐานอันเดียว แต่แยกออกมาเป็น 2 ขา อันนี้เขาก็มีขายครับ สามารถเข้าไปติดตามเพิ่มเติมที่ช่อง YouTube Tasunami Distributor หรือไม่ก็ TikTok ที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้นะครับ ชื่อช่องว่า Tasunami_distributor ไปกดติดตามเอาไว้ครับ สินค้าของเขามีอย่างเยอะ บางชิ้นบางส่วนเนี่ยลดไปมากกว่า 50%ก็ไปตามต่อในช่องทางของเขาได้เลยครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง ราคาการใช้งานติดตั้งง่าย ทุกอย่างตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าใครมีคำถามส่วนใดอยากรู้แล้วผมไม่ได้เล่าให้ฟัง ถามได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนผมเองก็อาจจะเอาแขนจับจอเนี้ยเอามาเปิดเป็นโฆษณารันเท่ๆไว้อยู่ด้านข้างรายการแบบนี้ไหมก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะ เอาไว้ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ